ค่ะวันนี้น้องบุญจะมาแปลงร่างเป็นชิคกี้พายกันไปดูกันเลยค่ะวันนี้จะแต่งหน้าเป็นชิคกี้พายนะคะสวยมากค่ะชิคกี้พายเลย ให้เหมือนให้สวยกว่าตาลสวยชิคกี้พายทุกคนสวยได้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะมีแบบของเด็กๆนะคะเพราะของผู้ใหญ่เราจะแบบไม่ค่อยจะใช้อ่ะ เนาะ เนี่ยเอาตลับของผู้ใหญ่มานะแต่ใส่แป้งของเด็กไปเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่แบบของผู้ใหญ่อะ ถ้าใส่แบบของผู้ใหญ่อะหน้าเด็กก็จะเกิดสิวง่ายเนาะ นี่ แล้วก็โรยให้ทั่วนะคะ ปัดแป้งให้มันเต็มตลับนะคะ อืม จริงๆหน้านางบิวก็ขาวอยู่แล้วนะแต่แบบ อยากให้ขาว มากกว่านี้นะ เห็นไหมคะ สวยแล้วยังถามว่าสวยแล้วยังเหรอ ยังไม่สวย ขาดอย่างหนึ่งค่ะลิปสติก นี่ค่ะ นี่นี่ค่ะ สวยไหมคะ น้องบิวสวยไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดเหมือนชิคกี้พายกันค่ะ สวัสดีค่ะชิคกี้พายมาแล้วนะคะ ชิคกี้พายนะคะก็อยากจะ พูดนะคะชิคกี้พายค่ะ สวัสดีค่ะชิคกี้พายค่ะชิคกี้พายมาแล้วค่ะ ชิคกี้พาย ไหน แปลงร่างชิคกี้พายชิคกี้พายชิคกี้พาย เราจะสวยไม่แพ้ชิคกี้พายนะคะ
ไม่ไป ฮ่าฮ่า
ไหนไหน
ในช่วง
ไอ้แฟดเต็มหน้ากล้องเลย
เล็ก
อืม นี่นะคะก็ขาเป็น นี่อ่าเป็นทำแบบติ๊กอะ เอาแป้งอะมาตั้งไว้บนโต๊ะคลุกก็ใส่บนโต๊ะแล้วก็คัตเติ้ลบัดเนี่ยไปจิ้มจิ้ม
ไอเด็กจิ๋วนี่มันบ้าแล้ว
ใช่ไหม เสริมดังให้เราหน่อย เสร็จแล้วค่ะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะชิคกี้พายค่ะชิคกี้พาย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 อย่าลืมกดติดตามน้องบิวด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ใครยังไม่กดแชร์กดแชร์ชอบไม่ชอบยังไงเขียนกับพี่เทนเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ